ไปเจียบสิค่ะ
โอ้ยยางไฟเหยียบอันนี้นะ
ฉันนี่แหละ มาแต่ยิงหาผู้ใดฟังผู้ก็ยังเลย
ใครเหยียบใครเหยียบ ใครเหยียบเห็ดค่อย
ฟังผู้ก็ยังนะคะ กูว่ากูสวแล้วมึงดึงนะปัว มากูสว
ตั้งกล้อง
มามามาสวจะ
ยังดังแปลก
มากไหม
มาเล่นบอก
เก็บคนเดียวครับน้องค่ะ
โอ้ย โอ้ยสวดเลิกเถอะบอก
เอาให้ผมบอกว่าผ่านกูดู
โอ้ ย
มาแต่หายมาแล้ว เขามีเพจก่อน
สะอ่อนพี่น้องสะอ่อน แม่น้องบอยยังบ่ทันได้เก็บเห็ดปวกลายคันจำนี่ได้ปีนี้ได้
เนี่ยจังสีเห็นนักสีตื่น คือปีแล้วมันบ่
มาเลย มืออื่นเริ่มมันเริ่มออกมือนี้ได้นี่พี่น้องเดี๋ยวมืออื่นเช้าก็สิหาอีกนี่ หากเขาสิเห็นคลิปเจ๊เจี๊ยบแล้วป้าสิแตกแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
ป้าแตกแน่ๆ
อ่ะ เขาก็สิบัดก่อนเนาะ ปฏิเห็นนะคะเขาก็จอบอยู่
มาได้กัน
นะสวย
งัดดอกบานมันนี่ให้ก่อนนี้นี่ งัดดอกบานมันให้ก่อนงัดดอกบานมัน งามเด็กคอย อืม อืม พอแล้วอร่อย
มันจุในแต่ใจนะ
โอ้โห
ดูหน้านะ
อย่ามัน
จุ่มจะปตินี่
มันใหญ่ถ่ายอยู่หันแล้ว
น้องเอ้ยจุ่มคักจุ่มแน่เลยนะคะ
โอ้ยขึ้นมาทางหากทางโคนพี่น้องเอ้ยเอาไว้เป็นเชือกอีกเด็ดไว้น้ำ เด็ดไว้เป็นเชือกมัน ทั้งไว้ทั้งไว้ เอาตัวนั้น
มาเสียบลูกมันตกเปียวไหม อย่ามันลืม
สอง
อุ้ยคุณน่ะอ้าต้นไป
ไม่ได้ขาเสียมอืม
ตก
โอ้ยยังอยู่เอาพุ่นแล้ว
นั่งกระเดียวเข้าไปเอาทั้งนั้นน่ะ เอาตัวนี้ก่อน เห็นปะคะเห็นปะคะ เห็นปะคะ
โอ้ยแตกไปเลยดังกอกแกกกอกแกกพี่น้องเอ้ยเสียงกรอบ
เห็นกรอบลิ้นแล้วเนาะ
กรอบคักกรอบแน่
มันไปทางได้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวไปสิ
กรอบแท้ๆพี่น้องพี่น้องกำลังงาม กำลังงะดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสมสับเถอะเด้
พี่น้องพี่น้อง
สมสับแท้ผู้ไทยวะ
พี่น้องพี่น้องเอ้ย
เห็ดกำลังสับ
เสียงไปเสียงดูดิ เสียงน้อง
ตื่นมาดูว่าเสียงคน
เสียงดุกดิกเสียงดุกดิก
นึกว่าเสียงคนมาเด้ห่วยกำลังสิลุก
ลูกนั่นใด ลูกแลนเก็บหรือลูกแลนนี้ซะก่อน
ลูกไล่นี่แหละ โอ้ มายังขี่
นี่กะสิเว้าคือกันแล้วเนาะพี่น้อง
อาชีวันนะจ๊ะ
ค่อย
นางนางกำลังมัน
ออนซอนออนซอนเหลือเกิน
โอ้
น้องบอยก็ว่านเขาอยู่สั้นเอาน้องบอยมาเก็บน้ำเด้
ไปสิหัวสิเห็นเหอะ
น้องบอยจะเก็บเห็ดปวกฮะจะเก็บเบิ่งเด้เห็ดปวกนี่
ว่าไปสองคน เออ เปิดไง
นี่
โอ้ย
โอ้ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง
ปาดเถอะ ไอ้พวกคือมาแท้ มาน่ะ นี่
อุ้ยเหยียบ เต็มตีนค่ะเต็มตีนเต็มต
มันกำลังพ่นนะนี่นะ มันีกำลังพ่นนะนี่นะ
นดังกรอบหล่นมา
มันกำลังพ่นได้ไงเออพ่นจุ่มน้ำ
แม่น้องบอยเหยียบแล้ว
พูดอยู่ข้างในพวกนี้
ดังกรอบ ในตีน พี่น้องเอ้ย
กำลังคืนแถวนี้นะ
เหยียบแล้ว อืม
คือบอกบ่อย
สอนเด้
ลูกไป ของมือละแม่น้นะ
อันเด อันเด้พี่น้องเอ้ยสอนเด้เคลียร์ไปก่อน
เครียดไปโทษมันยังมันเบิดแต่ทางนี้
เคลียร์ไว้ก่อน
เรื่องนี้ไหม เครียดเขาก็หูว่าทางเหตุ แต่แต่ทิมหลักฐานติ
ใครโทร
ให้โทษใส่
แค่โทรศัพท์คอยบอก
เออ แม่นบ่
แม่ใครวะ
ไผ
โทรศัพท์ เดี๋ยวพอครับเก็บเห็ดก่อน
เออ
จะพึ่งเก็บเห็ดก่อน
กำลังโซ่ดูสิ พี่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 
เดี๋ยวพี่กำลังจะ
ก็ โอ้ย โอ้ยแต่ว่า
อย่าพึ่ง
มันยังแต่ว่าคนเขากำลังเก็บเห็ดอยู่ คุณน่ะ จากนางท่ายังดอก ตาบริเบิ่งกล้องเบิ่งแต่เห็ดอยู่นะคะ
อืม พี่น้องเอ้ยแม่น้องบอยเห็ดมุนหมดแล้วนี่
สาว โอ้ย งามเด้ นั่นน่ะ เบิด
ด่าซะก่อนนะเฮ้ยที่โทรกลับดอก
นี่นะ
เดี๋ยวจะโทรกลับ โอ้ย พี่น้องเห็นบ่นี่
เอ้
เห็นบ่นี่
ย
เห็นบ่นี
เห็นเห็นเห็น่เห็น
เห็นบ่นี่บ่ได้บ่สงามมัน คักกะเด
เห็นเห็นเห็น้เห็นเห็น
อืม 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 งามเด้งามเด้งามเด้
มันจะจุ่มโอ้ย โอ้ย จับจบใช่ละ อืมอืม โอ้
เกิดในใบไม้เนาะ
เต็ม เฮ้ยมาใส่
แตกแน่แน่เฮ้ย แทงใบไม้ขึ้นมาก็มี อืมอื อืม เป็นคู่คู่เลย อืม อืม โอ้ย ขาดแล้วพี่น้อง ขาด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 แน่กะยามัน ขาดแน่กะยามัน
ว่านะ โอ้ย จุปะจุง่ายๆเนาะ
อืม
เห็ดตะปุตะปิอยู่โอ้ย ไม่เสีย ไม่ได้เหนื่อยฟรีนะคะวันนี้ได้ อาหารค่ะ ชั้นดีนะคะ
เดี๋ยวเด้อ
เห็ดโปะ
โอ้ยถือว่าเยอะอยู่นะนี่นะ
โอ้ยหลายแล้ว
ถือว่าเยอะนะเนี่ย ในโลป่ายผมประจักพี่น้องโลโลกลัวสองโลผมประจักนี่
เออ สองโลก็ได้แล้ว
เก็บเสร็จนี่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว มาของใหม่โอ้ยพี่พ่ออีกเลย
จุ่มนะทั้งนั้นยังวะ โอ้โอ้
จังไรอันนี้จังไรอันนี้
นั่นแหละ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 
เห็ดลำวงอยู่อ้อมต้นไม้นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันกำลังออกกันยังวะมันกำลังโผล่
โอ้ย
ทำปุ่นนี่นี่นี่
อืมนี่หมูแม่น
ว่านั้นกำลังโผล่ยัง้วะ
โอ ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยพี่
กำลังโผล่นะคะมันลามไปเลย
โอ้ยพี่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 น้อง
โอ้โหโอ้
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเห็นบ่นี่ โอ้ยงามดีงามดีงามดี
กำลังโผล่กำลังโผล่
เอาตัวนี้กันเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
มาเด้อค่ะมาเก็บน้ำกันเด้อค่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยป้าบัวพาหาเห็ดมื้อนี้มานมาน
มาค่ะมาค่ะ
เบิ่ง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 
ตอนแรกว่าสิบมานำนางนะคะ ตายตัวฉันว่ะไปน้ำได้บ่เห็นได้ มันก็เป็นมือของเฮาอีหลีเด้อเนาะ ก็ต้องได้เก็บจากมือคือว่าล่ะค่ะมันออก
เดี๋ยวไปเบิ่งหมอนเฮาเก็บปีกายนะฮะเลยเนาะ
อ่ะ อ่ะ
เฮาเก็บไปแล้วนี่ดิ ในอันขางชวนอัน ซอสีบุญยังนั่น
เออ
ไปเบิ่งอย่างนี้ซะก่อน พี่น้องเอ้ย เลาะค่ะมื้อนี้เลาะ ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวบ่สนขายแหละค่ะ พ่อเฮ็ดแนวนี้นะ เอาไว้ก่อนแล้วแหละ เงินก็อยากได้เฮ็ดก็อยากเก็บพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ผู้ใดมาจะจูบมาคานะ คุณเอิดนั่นนั่นไม่มา
โอ้ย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 
จุบกำลังน้อยๆแต่อันนี้นะกำลังขึ้นน้อย
กำลังแตกขึ้นเนาะ
ๆ
เสียงมันหักดังโอ้ย้
โอ ย
เสียงหักดังปกแป๊กปกแป๊กพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยแตกแล้ว
อ๋อตกกบเลยรอนะ
มันกรอบกรอบแห้งแห้งเลยเห็ดอันนี้คือกรอบแห้งแต่บอกแต่เก่าคือเป็นกรอบนั่นนี่
มันของเรา หักปอกแปะปอกแปะปอกแปะเอา
กรอบโพดกรอบโพเห็ดแห้งบริจักดีเลย ชูนเลยแตกปอกแตกปอกโลดนี่ อือใช่พี่น้องใช่
ผัดเด้เนาะ
ผัดอุ้ย
ผัดก็สิแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เออนั่นน่ะ ดงบักใหญ่ มันกรอบนี่เนาะ ผัดน้ำมันหอยว้าวแซ่บ
อุ้ยเสียดายเด้เสียดายยายอบบ่สบายเราบ่กล้ากิน ยายอบบ่สบายเราบ่กล้ากินยังทั้งนั้นพี่น้องย่า
หัวโพยเออนั่นน่ะ
<coughs> วายวายวาย แห้งกระดอกโล่งบัด อืมเจ็บ
แห้งกระดอกโลง
อืม
เครียดเออแถวนั้น
อืม เก็บแล้วค่อยเคลียร์บัดพี่น้องเอ้ย
เครียดก็ได้ไป
อืม
ดอกง่ายแต่ได้
ไปพี่น้องใจ มาเบิ่งน้ำกันมาเบิ่งน้ำกันอืม แม่น้องบอยเฮ็ดแตกอือ
เฮ้ย ตายจุ
สะอ่อนเด้ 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 งามจังเด้ เบิดแล้วบอกพี่น้องหาบัดนี้เก็บหา
งามกัน
เคลียร์เก็บเคลียร์เคลียร์กบเข้าไว้คือเก่า
หาไม่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบัด อืมทำไม ทำไม
เคลียร์กบเข้าไว้คือเก่าบัด ไปแน่อยู่ทางใดแน่ ตะเวนนะเด้อ
ตั้งไปเด้ ตั้งไปเด้อบ่
ตะเวนตะเวนรอบทิศทาง
อืม มันกำลังแทงขึ้นเอาเครียดดี
บ่ออกนี่ นี่มันออกบ่ค่อยหมด
บ่
นี่
ทางเทิงบ่ออกบ่
ตามสายน้ำนี่เบิ่ง
คือโบราณมาทางที่ซะ
นี่งวดก่อนมันออกนี้มันเบิ่ง เดี๋ยวลงเขาจะเก็บ เบิดแล้วบ่พี่น้อง เบิดแล้วบ่ อย่าเพิ่งเบิดกำลังม่วน
หมดแล้วว่ะ
โอ้ตกใจเด้
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วบ่คะซอยเบิ่งหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ
ได้เบิ่งเนี่ยเบิดคักแล้วบ่
เก็บภาษาเก็บเฮ็ดบ่เบิดอีกแหละ
เอามาเก็บที่หลังไปที่ด่างเอาได้เนาะ
อืม
นี่นี่นะคอยเก็บมาแล้วคอยเห็นในนี่นะ
มาเคลียร์
ย่างจะเลยนะเจี๊ยบไม่ถึก
แน่ นั่นฉันกำลังเคลียร์อยู่
อุ้ยหางมดแดง
โอ้ เห็นเห็ดหรือบ่เห็นห้างบ่ได้ โอ้ยสองสามจุ่ม
อุ้ยอุ้ย ล้างหมดล้างหมด เบิดบ่ เท่านี้บ่
อืม
สามจุ่ม
ออก อันน่ะไปแล้วมันก็บ่ห่างห่างไปแล้วเนาะ
สี่จุ่ม
หมดหมดไปไว้
หมดก็หมดโอ้ยเฮ็ดก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย พอก่อนอุ้ยนี่ยังอยู่
เดี๋ยวนะ ฮะ
ทำไม
เปิดระเบิด
อุ้ยพี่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 ถืออีกแล้ว
ไหน ไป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 มาอีกเลย ล่ามใส่มองแล้วนี่คือหน่อย
อืม อุ้ยอุ้ย
ไปมาแล้วเดี๋ยวนะเออ
อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่อยากเศร้าเก็บเด้
เคลียร์ไปอีก
เก็บแล้วบ่อยากหยุดเลยพี่น้องเนี่ยพุ่น
เคลียร์ไปอีกข้างหน้า
เนี่ยพุ่น
อืมทั้งหมดแดงทั้งหมดอัน
หมดแดง
คงเคง ปลูกไข่
หมดแดงก็อาละวาดคอยแล้ว
เบิดระเบิดบัดนะ
จัก
เคลียร์ไปทั้งนั้นแหละ
เบิดบ่เบิดบ่จัก มันบ่เห็นหุ่งแหละ
คันบ่ต้องเงงๆก็เบิ่ง
เบิ่นเช้าอีกเนาะ
อืม
เบิ่นเช้าเข้ามาเบิ่งอีกอุ้ยเห็นอีกแล้ว
แซ่บมันละ มันแล้วจังบัด
อุ้ยยุ่มหนึ่งนี่ แค่กระตาเด้
มาเคลียร์มา เด้อ เคลียร์มาทางพี่ยัง
เอาไปทางนั้นบ่
คือหกแทะ
หมดกะหมด
มันหกมันหก
หกกะหก
ดึงออก เสียมาดึงออก เห็นปะ สองสามดอกเนาะ
จุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่งโอ้ยถึกแล้วโอ้ยพี่
มัน
แตกดังปอกแป๊กปอกแป๊ก
ออกมองละดอกสองดอกไปเนาะ
อืม
มันอัน จะเดี๋ยวมันทันออกเบิดเลยเนาะ
อืม มันกำลังเริ่ม มืออื่นเต็มอยู่พระจักแถวนี่เนาะพี่น้องเนาะ
นั่นเลยจัง
มื้อเช้ายันเต็มป่าแถวนี้อยู่นี่ แม่น้องบอยก็ตาบดีเป็นได้มันกำลังแทงดินขึ้นมันบ่เห็น
เออน่ะน่ะน่ะโอ้ สวยงามค่ะสวยงามค่ะ
สวยงามมาก
โอ้ย
เห็นบ่ปลาลุงนะเอ้ยเห็นบ่เห็นบ่นี่หัวสองพญาอยู่นี่
เห็น อ้าย มันอัน
หมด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 
ป่า ทั้ง
จุ่มหนึ่งพี่น้องจุ่มหนึ่ง
มันถ่ายมันหกไปซะแหละ
โอ้ยหมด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 
ก็เลยบ่
ฮะ
ใหญ่กันเด้อค่ะ
เบิด ตอบบ่ได้ว่าเบิดบ่ เพราะว่ามันหกแห้งขนาด
เกียบไปเห็น
หกใบไม้พี่น้องเอ้ย
เกียบไปเห็น เกียบไปเห็นจังว่ายัง โอ้ย
มันหกใบไม้
ปามอันใบไม้มันลายพอเนาะ
ใบไม้มันลายใบหวา
ทำบะแทงขึ้นมาก่อนบ่เฮ็ด
เป็นต้นหวาใหญ่อยู่นี่นี่ ต้องแทงที่ขึ้นมาให้เห็นทุกคน มาทางใหม่ก็เด้อ ป่วยนี้ก็เด้อ ออกไปทางไหน
จักหาเบิ่งทางเหงานี่ก็
เดี๋ยวเราได้เสียห้องไปรถเลยนะ
แล้วก่อน ไม่ก็บ่มี เรียกกันนะคะ บ่มีดอกทางนี้ ไม่มีแถวนี้
เบิดกระบอกพี่น้อง เบิดกระบอก
สิเบิดต้นบ่เห็นเลย
เก็บแล้ว
นั่นนั่นนั่นแม่นบ่นี่
ได้
น้อยๆนี่นั่น
ตาดีแท้โอ้ยแมน
กำลังขึ้นมาแม่นบ่ มันกำลังขึ้นน่ะ
นี่ขึ้น
ปล่อยมันซะ
กรอบกรอบซูนแห้งก็ได้
ปล่อยมันซะไป ไปเอามาลาม มันยังน้อยปะ เคลียร์ทมไว้เด้อ
ทมทมกบขึ้นเขาคือเศร้า กบขึ้นเขา
ไป ไปเบิ่งมันนั่นไป
คือสิอันนั้นเนาะ
เออหือเก็บเลยค่ะพี่น้องหมู่เดียวนั่นนี่ค่ะอุ้ยได้อยู่สองโลกว่า เกือบสามโลพุ่นนี่นะ บริหน่อยนะคะเกือบเต็มกระต้านะคะ เออวันนี้หมานโพดโพ มักโมมักแตง
สวยพ่อ ดอกกำลังงามโอ้ยดินดำๆ
สวยมาก สวยอะไรพันนี้ไป
ไปพี่น้อง หาไหม หาหมองไม่อีกไป
ไปมองอันนั้นเบิ่ง มองเก็บไปแล้วพี่น้องเอ้ยไป รุ่นน้ำกันเด้อค่ะว่าจะออกบ่คะ ไป พี่น้องขา
มา
พออีกแล้ว
พ่ออีกแล้วพี่น้อง
มันนี่คือมือหมานแต่ละ นางคือหมานแต่ละพี่น้อง โอ้ยมีแต่ดอกงามๆมันนะพี่น้องโอ้ยโอ้ยนี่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 
นี่แต่ดอกงามๆนี่ เห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่น
โอ้ยขนลุก อ้ายนี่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 จุ่มเนี่ยแท้ๆโอ้ย โอ้ย โอ้ย
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
โอ้ย พี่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 อ้ายลิจี้จะใส่
โทษละแม่
โทรหาลิจี้กูดูพี่น้องเว้ย
โทรเร็วๆโทรเร็วๆ โทรปาซีมาด่วน
เฮ้ย นางอยู่ใส่ปะ
ปาซีมาด่วนปาซีมาด่วน
ว้ายเหยียบกูเหยียบมา
โอ้ยเหยียบจูมีแต่จูมีไง
โอ้ยพี่น้อง เฮ้ยตัวนี้ป้าป้าเหยียบเลย
โทรปาซีมาด่วน
นางจะมาทันปะเลย
เอาก็มาหาแถวนั้นอีกดิ
นางอยู่ปักโซ่งผู้
อุ้ย
นางไม่ได้อยู่เป็นคืน
พี่ พี่ทั้งแม่น้องบอยพี่มิตรจูมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอยากย่างก็ไม่ได้กล้าย่างพี่น้องเอ้ย
เอากระตามาไหมเจ๊
โอ้ย โอ้ยเจ้ากระตาในใส่ใส่ละบัดเนี้ย
กระตาขน้อยแท้
กระตาคือน้อยแท้ เฮ้ยมึงซื้อแมวน้อยแท้บ่ฮะโอ้ยเอาดังเลย ไปไป
มึงแน่พี่น้องมึงแน่นี่
พี่น้องเอ้ย
นี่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 ตุ่มนี่ตุ่มใหญ่อีนี้เลยนี่
พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ยตัวนี้กระดอกใหญ่คักพี่น้องเอ้ยให้กระจุกใหญ่อันนี้นะ ตาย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  เอ็ด เข้ามาซะเลยอีลูกเล็กไปเฝ้าทางเลยลูกเล็กเฝ้าให้แม่ด้วยลูก
เฮ้ย เฮาไว้พอ
เออ
ไปมาเฮาไว้เด้อลูกเด้อ อย่าให้ข้าตักหอมาแถวนี้เด้อลูกเด้อ
โอ้ ย
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ยอันนี้ก็เอามาอันเดียวเนาะ
เทียมนะ
เสียมก็
อ้าว อ
พี่น้องโอ้ยื
ม
พวกนี้ โอ้ยหนาดอกใหญ่ทำหนานั่ง
<laughs>
โอ้ยอีลิจี้เอ้ยมึงอยู่ไส
โอ้ยขึ้นฮอดขึ้นฮอดเจสีพี่น้อง
มาไปเฮินบุ่มมาไฟนั่นนั่นแหละ
โอ้ยเจสีเอ้ยคอยยังไงเจ้ามาเก็บน้ำเด
อืม ตะกี้ก็ได้ว่าเมื่อยเมื่อยว่ะ อ้ายบ่เห็นเพชรพะว่าเศร้าเมื่อยเลยค่ะ เสียบเสียบเสียบไปไว้
เสียบจุบเสียบจุบโอ้ยแตกอีกแล้ว
เออมันกรอบเทศอันคือกรอบบ่
เฮ็ดแต่เก้าเฮ็ดเก็บเฮ็ดมันคือประกอบขนาดนี้เฮ้ยพี่น้อง
เออ เฮ็ดปีนี้กรอบกรอบพี่น้องเอ้ย เอาบ่เลยบ่ทางล่างบ่
มามาเอาจุ่มก่อน
โอ้ยเหยียบเถอะเด้อนั่นๆๆมันจะจุมันได้ไง
แล้วจังค่อย
เออ
ค่อยอันซ้ายเรดาหา
โอ้ย
เก็บตัวเห็นก่อน
น้ำกระบาดพอน้ำก็เห็นกันเฮ็ดเราบ่ได้เก็บเลยค่ะ
โอ้ยพี่น้อง
อุ๊ยเสียงไปว่ะ
จะปากดัง อย่าปากดัง พี่น้องบ่สะอ่อนน้ำบ่นี่นะ
บ่เสียเที่ยวเด้อพี่น้องเอ้ย บางหม่องมันเคยออกก็เด้งเด้งมาใส่ลูกค่ะ
ย่างไส้ย่างไส้เราได้พี่น้องโอ้ยเจ็บเจ็บเหยียบเฮ็ดข่อย
เออ เจี๊ยบยังว่าเจี๊ยบยังว่า ผู้ผู้ผู้ตัวข้างในผู้ไว้ จะดูเฮ้ย ตาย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 
น้ำตีนนี่จะเพิ่งเหยียบ
อย่าปาบ่มีจะพาเคลียร์
มันนี่บอก
เอาตรงนั้นมาก่อน เคลียร์ปฐมเลยมันก็มีเลยนี่นี่ออกนี่นี่นี่กำลังพูดนี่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 จุ่ม อ๋อทั้งจากถ่ายทั้งจากเบิ้งทั้งจากเคลียร์พี่น้องเอ้ย
มึงแน่นี่จะเจ็บเหยียบนี่
ทั้งจากถ่ายอัน
หัวแปะและแพทย์เลย
ให้พี่น้องป้องป่ายเบิ้งน้ำทั้งจากหาเด้อค่ะ อืม มันนี่นางคือมานแต่คะกูว่าแล้วใส่เซ็กซี่เนี่ยนี่แล้วมันจังมานนี่ เออจื้อไว้เด้อทีละ มือใหม่กูใส่แต่เสื้อในไปโลดไปนี่ เออหาไปเลย กระตา
หาบกระตามาน้ำแล้วเด้อ <laughs> บ่ต้องเอาใบเดียวกระตาก็ได้เจ็บเจ็บใส่แต่กางเกงในมาเด้ออุ้ย
อืมวายอีดุกดิกตื่นเด้ อ้าวให้ไปเผาท้อง
<laughs>
ไปไม่ลุกละ
จ้าลูกอย่ามาใกล้แม่
เอออีนี่ ไปเผาท้องคนสิมาพุ่นน่ะ
เผาเจ้าของดีดีได้มากับพี่น้องเอ้ย แล่นวนแล่นเวียนอ้อมเจ้าของอยู่นี่แหละบ่หนีไปไสแหละ
โอ้ยหัวโพใหญ่แต่นะ อ้าวใหญ่แต่แต่พู
เออเห็นแล้ว
สะอ่อนเด้อพี่น้องโอ้ยจะมาใหญ่แท้นะเอ้ยนั่นในมือนั่น เฮ้ยมาใหญ่แท้เด้
อืมใหญ่ตุ่มใหญ่ตัวนี้
เอ้ยใหญ่อยู่ดิเลย
อืมตัวนี้แห้ง
พุ่นน่ะพู โอ้ยให้กูเฮ็ดจนคุยสร้าง
พี่น้องแห้งไง
เออ บ่ได้ว่าเฮ็ดปวกติ๊กดี้ค่ะ
อืมนี่ดอกนี้แห้งไงนี่
ไหนมีแต่จุกใหญ่อันนี้นะ
อืม
นี่เจ้าว่าจุใหญ่เขาเรียกบ่
พี่น้องนี่นะ
บ่เคยเห็นว่าใหญ่อีหลีเลยนี่
นี่นะ
อ้าย ผู้เที่ยวกับคำป้าผู้
โอ้โหโอ้ยอยู่ป่าพุ่นเนาะ
ผู้ผู้กับป้าน่ะหลายแต่
จะดอกนี่ไง
อืมมีแต่ดอกใหญ่ยังวะ
เหลือกระตาแน่ๆมือ
เหลืออีหลีแล้ว เออ
ตายแล้ว
เจ็บไปน้ำบัดนี้โอ้ย น้ำกอก็จนบ่เจ็บตอนแรกนะ อันนี้เจ็บแล้ว
เป็นวัน อุ
อื้มกำลังพ้นยังวะนี่
ยอุ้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 ย
กำลังพ้นโตเตเลยโอ้ยน้ำกระไหล
เบาเอื้ออยู่ไส เบาเอื้อก็มักเก็บเห็ดโอ้ยเบาเอื้อบ่มาเนาะ
จัก กูให้ได้เก็บนะคะเถาะ ปีนี้เพิ่นได้เก็บอยู่
บ่ทันได้เก็บอีหลีได้พี่น้องเอ้ยหาเห็ดบ่มานปีนี้นะ
เออ บ่แม่นมันบ่ทันออกทางหาวนั่น
นี่แหละแม่น้องบอย อ่า แม่น้องบอยมาแล้วบัดนี้
คันมันออกเบิ่งกว่ามันบ่ได้พลาดนะคะคันมันออกนะห้องในหูมองอยู่ข้างในเขาบ่เอาไปก่อนนะคะ
ส่วนหลายก็เขาเจ้าจะเอาไปก่อน
แต่ว่าก็บ่ทันข้าวค่ะ
ตื่นมาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเอ้ย กว่าสิออกแต่เฮือนได้กะ
โอ้ย สะอ่อนเด้ อ่า
จับหาเอาจุ่มใหญ่ๆก่อนพี่น้อง
น้ำนะคะ น้ำนะคะ จุมันเลย
ตามมาตามมาพี่น้องอย่าเพิ่งเอาทางนี้ก่อนเนาะ
ตามไปเออเอาแถวนี้มันเบิดก่อน
ใส่
นั่นเลยเออ
ใส่ใส่ใส่เจ็บใส่ใส่ใส่อยู่ใส่ในจุ่มมันนั่น
เฮ้ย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 
แถวนี้ได้ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้บ่มี
มันมีจุ่มบ่
บ่มี
บ่บ่ต้องเคลียร์อะไร
เคลียร์อะไรเขาสิฮู้
เคลียร์อะไรมันจะเป็นจุดเด่นพี่น้อง จุดเด่นแล้วก็เจ้าก็สิมาหาลำเอาเบิด
เฮาเก็บแล้วเฮาต้องถมเป็นนะเคลียร์มองเฮาเคลียร์เฮาก็
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เก็บไปตองขาวเก่า
โอ้ยโอ้ย
โพดโพวัดเตาไง
โอ้ย อ่อนซ้อนโพดโพม่วงแต่งผ้า
เชื่อไป
เพิ่นละบ่ค่ะเพิ่นละบ่ค่ะ
เบิดเลยแหละ มันใครบ่เห็นกับมืออื่นค่อยมาล่ำ เคลียร์หลายมันนั่นนะ
ตื่นตื่นมาสิบ่สิบ่เฮ็ดหยังเลยค่ะ สิมาเข้าป่าอันดับแรกเลยค่ะ
ใจนะ โอ้ย โอ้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 ย น้ำกับพ่อน้ำพี่น้องเอ้ย เอาเอาจุ่มนี่ก่อน
อืม
อ่า
ทางเขาเนาะ ยิ่งเลยด่าหาเจ็บ
บ่ได้นั่งอยู่ซื่อไรเดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
เออตา ตาน่ะบ่ได้เบิ่งกล้องหยังวะ
สาดสาดเลยด่าหาได้
อืม
โอ้ยอีหยังอันนี้
อืม
อีหยังอันนี้
เฮ็ดโบสบ่
เปิดพี่น้อง นึกว่าใบไม้แท้ๆมันเลยจุ่มเห็ดปวกโอ้ย
อืม โพดโพว่าจุใหญ่เนาะ
พี่น้องเอ้ย ถ้ามาจุ่มใหญ่ในนี่นั่น
เฮ็ดนี่จะว่าใหญ่กระเรียบบ่ปีนี้นะ
โอ้ยนี่
แต่เก่ามันก็บ่ได้ใหญ่ปานนี้เนาะ
แม่ดงบอกจนว่าบ่แม่นเห็ด
เพราะว่าเฮ็ดปวก
นึกว่าใบไม้ ติดติดกันได้เนี่ยเก็บเมื่อกี้เนี่ยนะ
อืม อืม
หมู่เมื่อกี้กับหมู่นี่ใกล้ๆกันหนึ่งได้พี่น้อง
บ่ได้ไกลกันเลย โอ้ยโอ้ยบังบังบัง
อยู่ห่างกันแค่บ่พอสิบเมตร เจออีกแล้วค่ะ
ยังอีกหม่องหนึงพี่น้องเอ้ยว่าสิไปนั่นนั่นนั่นถัดไปนะนั่นน่ะนี่นั่นน่ะ
อือ
นี
บ่เห็นเฮ้ย
่
อุ้ยสอง
น่ะ
คู่หนึ่งอย่างงามเลย
ต่อไปอีกนะต่อไปอีกข้างๆกันนะ นั่นน่ะข้างๆกันนะ
อืม ใช่
นั่นเออนั่นน่ะ นั่นน่ะหัวปลอยอยู่นะเออน่ะมือจะถึกอยู่นะเออนั่นน่ะมือถึกแล้วนะเออ
แม่นบ่เจ็บ นี่ เฮ็ดติอันนี้นะ
เฮ็ดแต่อันนั้นน่ะ
อ้าว
ว่าอีหยังจุมันน่ะนะ
อืม
จุบุยอยู่บ่ทั่ว
บ่เห็นพี่น้อง
ปาดให้กูลูกปืน
โอ้ยไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
ใช่ปะมองได้ปะ
อุ้ยนี่ถืออีกแล้วนี่
เออนั่นแหละกูแนมหาอยู่เด้อ
นี่แม่นเลย
แม่นคือยังว่านี่
อย่าเพิ่ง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 พี่น้องอย่าเพิ่ง อืม อืม ให้คุณพี่น้องให้แม่น้องบัวเก็บผักๆก่อน
จะเฝ้าเคลียร์ทมมันเอาตัวเห็นก่อน
อืม
คันเอาเคลียร์มันจะทม หาบัง
น้ำกับพ่อน้ำ
อย่าบังอย่าบัง อย่าบังป้าลุง
ปลาลุงเอ้ยปลาลุงก็อยากเก็บน้ำอยู่บ
มาเด้อค่ะมาเก็บน้ำกันเด้อค่ะ
่นี่ สะอ่อนน้ำอยู่บ่
มามาเก็บเห็ดน้ำนางมามามา ถ้ามันออกทางนั้นก็พอได้เก็บอยู่เห็นว่าค่ะ
โอ้ย
หากมันบ่ทันเขาน่ะติมันป่าน้อยเนาะ
ปลาน้อย
บ่คือหันทางบ่เอื้อบ่าวอันอำมาลาแล้วเข้าไปทางบนเนาะ
เออกระเจ้าโคกไง อันนี้มันโคกน้อยๆพี่น้องเอ้ย โคกน้อยๆว้ายงามตัวนี้
คอยเด้อ งามแท้ งามเลย
งามแล้วงามแล้วงามงามแต่แต่เลย เอ้ยนี่งามแต่แต่เลย
งามแต่งามว่า โอ้ย เฮ็ดเป็นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดงามแท้เด้อเบิ่ง
ไปป่ะนี่ ลูก
อ้าย
ขาดเอ้ยเต่งกระตาตัวเอง
ก็ต่อ
โอ้ยน้ำ เฮ็ดออกในน้ำ
น้ำจะมาอยู่น้ำเฮ็ด เบิ่งเบิ่งเบิ่งหากันดูบัดนี้ สาดได้ได้แต่นั่นแต่แต่ม่วน ไผคือม่วนแท้
น้องบอยเฮ้ย
เออบัก
ยังเพลงน้องบอยได้อันนั้น
บ่อยบ่
ว่านเข่ากับพ่อ
โอ้ย